สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Eyes of Fortune นะคะ วันนี้เราก็จะมาดูดวงตามราศีนะคะ สิบสอง ราศีเนาะ ว่าในเดือนกันยายนของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ทั้งในด้านการงานและการเงินและความรักเลยเนาะ ซึ่งวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคิวของราศีมังกร โดยในการดูดวงนะคะ ก็จะเรียงลำดับจากการงาน การเงินและความรักตามลำดับเลยนะคะ ถ้าท่านอยากดูเรื่องใดเฉพาะเจาะจงนะ สามารถกดไปที่คำอธิบายใต้คลิปได้เลยนะคะ ก็จะมีหัวข้อให้ท่านได้กดเลือกชมตามที่ท่านสนใจได้เลยค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ วิดีโอที่ทำขึ้นมานะคะ เป็นวิดีโอที่มีความคมชัด หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ หากท่านอยากได้อรรถรสในการรับชมก็สามารถกดไปที่ความคมชัดสูงสุดได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มดูดวงกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเลยค่ะ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการงานกันก่อนเลยดีกว่านะคะ
โอเคค่ะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ในเรื่องของการงานของชาวราศีมังกรเป็นอย่างไรบ้าง มองว่าที่ผ่านมาชาวราศีมังกรค่อนข้างที่จะดูแลตัวเองได้ดีในระดับหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการงานแล้วคุณค่อนข้างเป็นคนที่ใช้เหตุผลและสติปัญญาในการทำงานมากๆ แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆในตัวของคุณเองนะคะ เอ่อชาวราศีมังกรแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีหัวคิดทางด้านธุรกิจทางด้านการเงินนะคะ ในเรื่องของการงานในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้จะเป็นอย่างไรมองว่าในเดือนกันยายนนี้อาจจะเป็นเดือนของการสิ้นสุดอะไรบางอย่าง และเป็นการเริ่มต้นใหม่ของอะไรบางอย่างนะคะ สิ่งไหนก็ตามที่มันไม่ดี สิ่งไหนก็ตามที่มันรู้สึกว่าเป็นอุปสรรคในด้านของการทำงาน จะจบลงนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของพลังงานลบต่างๆ ในเรื่องของการงานนะคะ จะถูกกำจัดลง แล้วก็มีความรู้สึกที่ดีขึ้นในด้านของการงาน หรือแม้แต่กระทั่งบางคนนะคะที่ อาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มงานใหม่ จะได้ทำงานใหม่ หรือว่าไปสถานที่ใหม่ๆ และได้เจอผู้คนใหม่ๆ มีไอเดียใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น มองว่ามันจะมีอะไรจบลงบางอย่างอย่างแน่นอนในด้านการงานของชาวราศีมังกรนะนะคะ มองว่า คุณจะนำประสบการณ์เก่าๆที่เคยประสบมานำมาใช้อีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการงานนะคะ ในเดือนกันยายนนี้อาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นข้อคิดเตือนใจหรือว่าอุทาหรณ์บางอย่างที่จะนำมาประยุกต์ใช้ในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะคะ มันจะมีการมองการไกล มีการลงทุน แล้วก็มีการพูดคุยกันนะคะ จะได้เจอคนที่ให้ความช่วยเหลือ ให้ การสนับสนุนบางอย่างที่จะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะคะ มองว่าในเรื่องการงานของชาวราศีมังกรแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะดำเนินไปค่อนข้างที่จะดีนะคะ จะได้เจอกับสิ่งที่ตัวเองรัก สิ่งที่ตัวเองชื่นชอบนะคะ การงานจะถูกประคับประคองไปในแนวทางที่ดีขึ้น หรือว่ามีการได้เริ่มสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆที่ดีขึ้น หากใครที่ตัดสินใจเริ่มต้นใหม่กับชีวิตในด้านใดด้านหนึ่ง มองว่าในเดือนกันยายนนี้จะเป็นการตัดสินใจที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะตัดสินใจเรื่องใดก็ตาม จะเป็นการตัดสินใจที่จะนำพาคุณไปสู่ อีก step หนึ่งของชีวิตนะคะ อาจจะเป็นในรูปแบบของงานใหม่ที่ไม่หนักกว่าเดิม งานใหม่ที่มีค่าตอบแทนที่สูงขึ้น หรือว่างานใหม่ที่มีเวลามากยิ่งขึ้นให้กับตัวเองนะคะ ได้ใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้น ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงใดๆก็แล้วแต่ที่จะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนนี้ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่นำคุณไปสู่ชีวิตที่มันมีความสุขมากยิ่งขึ้น enjoy กับชีวิตมากยิ่งขึ้น แล้วก็รู้สึกโอเคกับงานที่คุณทำมากยิ่งขึ้นน่ะนะคะ โดยสรุปมองว่าเรื่องงานของชาวราศีมังกรนะคะ ค่อนข้างที่จะโอเคนะ อาจจะมีแค่เล็กๆน้อยๆในเรื่องของความหุนหันพลันแล่น ความผงผางของคุณอยู่บ้าง แต่ว่ามันก็ไม่ได้กระทบมากขนาดนั้นน่ะนะคะสำหรับในเรื่องการงาน ดังนั้นโดยรวมแล้วมองว่าในเรื่องการงานของชาวราศีมังกรค่อนข้างที่จะโอเค แล้วก็ค่อนข้างที่จะเดินหน้าไปด้วยพลังงานที่ดี พลังงานบวก แล้วก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ชีวิตในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายหรือว่าคนทำงานประจำฟรีแลนเซอร์ ก็จะมีแนวโน้มที่จะได้ข่าวดีในเรื่องของการงานในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้อย่างแน่นอนนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการเงินกันต่อดีกว่านะคะ ว่าการเงินของชาวราศีมังกรเป็นอย่างไรบ้าง โอเคค่ะสำหรับชาวราศีมังกรในเรื่องของการเงินจะเป็นอย่างไรนะคะมองว่าในเรื่องของการเงินของชาวราศีมังกร คุณเป็นคนค่อนข้างที่จะ มีความโอเคในระดับหนึ่งในการมีวินัยทางการเงินนะคะ บันทึกรายรับรายจ่าย หรือว่าใช้เงินอย่างประหยัดในระยะหนึ่งแล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นในเดือนกันยายนนี้ค่ะจะเป็นเดือนของการที่คุณจะมีโอกาสที่จะได้รับโชคใหญ่ มีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ หรือว่าได้รับเงินเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่าง ข่าวดีที่จะเข้ามาในเดือนกันยายนนี้นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องการเงินคุณอาจจะถูกลอตเตอรี่ อาจจะได้รับเงินมรดก อาจจะได้รับเงินเป็นโบนัส หรือว่าเป็นเงินก้อนสักอย่างหนึ่งที่จะเข้ามา หรือว่าแม้กระทั่งในแง่ของการทำมาค้าขายที่ อยู่ๆก็คือจะปังมากๆ แล้วก็ได้รายได้แบบเป็นกอบเป็นกำ ทำให้รู้สึกว่า โอ้โห ในเดือนกันยายนของคุณจะเป็นเดือนของการที่ได้รับรายได้ที่มันสนุกมือมากๆอะนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมองว่ามันอาจจะเป็นช่องโหว่เล็กๆช่องหนึ่งสำหรับชาวราศีมังกรที่พอได้เงินเข้ามาเยอะ ก็จะนำเงินไปใช้จ่ายเยอะด้วยเหมือนกันนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้จ่ายในเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวการพักผ่อน การลงทุนอะไรบางอย่างนะคะ ดังนั้นมองว่าในด้านการเงินของชาวราศีมังกรก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ สามารถดำเนินการไปได้โดยลื่นไหลนะคะ ซึ่งอาจจะมีค่าใช้จ่ายบางอย่างบ้าง อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการพักผ่อน การ ซื้อของจุกจิกนะคะ แต่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรขนาดนั้นนะคะ มองว่าชาวราศีมังกรในเดือนกันยายนในเรื่องของการเงินค่อนข้างที่จะดีเลยก็ว่าได้นะคะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงจริงๆเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในด้านของความรักของชาวราศีมังกรกันบ้างดีกว่านะคะ โอเคค่ะ ในด้านความรักของชาวราศีมังกรมองว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหน็ดเหนื่อยพอสมควรในด้านของความรักนะคะ อาจจะมีเรื่องบางอย่างที่ให้ต้องจัดการ หรือว่ามีเรื่องบางอย่างที่จำเป็นจะต้องสะสางในเรื่องของความรัก ทำให้รู้สึกว่าสถานการณ์ทางความรักของชาวราศีมังกรค่อนข้างที่จะตึงเครียดนะคะ ในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้สถานการณ์ทางด้านความรักของคุณจะเป็นอย่างไร มองว่าความรักของคุณจะเป็นไปในทางที่ ดีขึ้นนะคะ คุณจะได้เห็นความสัมพันธ์คืบหน้ามากยิ่งขึ้น จากการที่คุณได้ทำงานกับมันมานะคะ เหมือนกับเติมความหวานให้ความรักนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์นะคะ ก็จะมีการขยับเขยื้อนขึ้นในทางที่บวกนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะมีอุปสรรคบางอย่างเข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะคะ ใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันยังลังเลสงสัยไม่แน่ใจหรือว่าไม่รู้ว่าจะรักหรือว่าจะเลิก ในเดือนกันยายนนี้ก็อาจจะเป็นเดือนที่จะต้องหยุดพักพินิจพิจารณานะคะ แล้วก็มองดูความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งว่าควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ มองว่าในเดือนกันยายนของชาวราศีมังกรจะเป็นเดือนของการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่จะเกิดขึ้นในด้านของความรัก แล้วก็เป็นเดือนของการที่กลับมานั่งพิจารณาตัวเองนะคะ ว่าความรักครั้งนี้เป็นความรักที่ให้คุณหรือว่าให้โทษกับคุณกันแน่นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มองว่าถ้าเป็นคนโสดแล้วในเดือนกันยายนนี้ก็อาจจะต้องอยู่กับตัวเองไปสักพักดูแลตัวเองไปก่อนนะคะ อาจจะยังไม่ได้มีใครเข้ามาเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ อาจจะมีคนคุยอยู่บ้าง หรือว่ามีคนแอบชอบคุณบ้าง แต่ว่าเขาก็อาจจะไม่ได้แสดงตัวตนขนาดนั้นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วมองว่าความรักของคุณในเดือนกันยายนนี้จะเป็นเดือนที่มันอาจจะมีความเงียบใส่กัน มีการทะเลาะเบาะแว้งกันเล็กๆน้อยๆนะคะ การหันหน้าเข้ามาคุยกันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็เป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆสำหรับชาวราศีมังกรนะนะคะ มองว่าเป็นการ อยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็พิจารณาตัวเองมากกว่านะในเดือนกันยายนนะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้มันดีหรือไม่ดี นอกจากนั้นก็ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ มันอาจจะเป็นเดือนของการหาทางออกของตัวคุณเองด้วยนะคะ ว่าทางออกของความรักเป็นอย่างไร ถ้าใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ดีๆนะคะ ก็ต้อง เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ให้ดีกว่าเดิมในรูปแบบที่ดีกว่าเดิม หากคุณได้ทำอะไรผิดพลาดลงไปนะคะ ก็ เป็นเดือนของการให้โอกาสตัวเองในการพิสูจน์ความรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเดือนกันยายนนี้สำหรับชาวราศีมังกรในด้านของความรักนะคะ และทั้งหมดนี้ก็จะเป็นในด้านของการงานการเงินและความรักของชาวราศีมังกรนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ